โอ้ดูดิ Smart TV ที่บ้านไม่ได้เป็นแบบนี้เนี่ย เสียเงินซื้อมาตั้งเยอะแสนเลยแสนสาหัส
โอ้ยอากาศจะร้อนไปไหนเนี่ยต้องหาที่เย็นๆอยู่อ้าวพี่หลาม
เอ้า อาจารย์สุภเดช
ทำไมต้องมาบังเอิญปะกันในร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างนี้ด้วยล่ะ
นั่นน่ะสิมาทำสมุงเด่นอะไรแถวนี้ครับ
สมุงเด่นไม่ใช่นามสกุลผมนะครับ
ก็เนี่ยมาดู Smart TV เนี่ย
อ้าวจะซื้อเหรอครับพี่
เปล่าซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วมาดูอีกทำไมเนี่ย
โอ้โหดูเจ็บใจไง
ฮะ
ซื้อสมาร์ททีวีไปแต่ไม่ได้ใช้ความเป็น
ยังไง
Smart TV เลยแม้แต่น้อย
ทำไมเพราะอะไรเพราะอะไร
อ่ะ Smart TV มันต้องต่ออินเทอร์เน็ตใช่ไหม
อ่ะถูกต้อง
เราจะดูคอนเทนต์พวกนี้
มี แอปเพียบ
ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเน็ตมันไปไม่ถึงอะดิ
เอ้าทำไมอ่ะ
บ้านผมเนี่ย7 ชั้น
7 ชั้นเลย
ทีวีอยู่ชั้น 5 wireless ยิงจากชั้นล่างยิงขึ้นไปซื้อตัวแรงสุดแล้ว
ชั้น 5 แรงสุดเลย
ขึ้นไปถึงชั้น
เฮ้ย
4หมด มันไม่ได้
สรุปคือใช้ไวเลสไม่ได้
โอ้โหต่อจานดาวเทียมยังไม่ได้เลยทุกวันนี้เอา Smart TV ไปดูหนวดกุ้งอ่ะทำไงดีทำไง
ใช้สายแลนสิครับ
สายแลน
ก็ลากสายแลนจากชั้นล่างไปข้างบนไง
โอ้โห
ยาวได้ตั้ง 100 เมตร
สายแลนนี่เรื่องใหญ่เลยนะ
เรื่องใหญ่ตรงไหนกัน
ขนาดไปที่ร้านจะไปเลือกซื้อสายแลนยังซื้อไม่ถูกเลย
แต่ก็มีอยู่ไม่กี่แบบไป
แล้วจะเดินอยู่ในบ้านไปกี่เมตรเลี้ยวหลบเสาแล้วโอ้โหแล้วต้องไปตอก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 เอาแบบไม่ต้องเดินสายแลนมีไหม
โอเคไม่เป็นสายแลนอีก อ้าวกำตังมาพอ โอเคงั้นไปดูทางนู้นเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่
ไม่แพงอยู่หลักพัน
โอเค
มานี่เราเดินไปทางนี้เลย
ไหนไหนนู่นเหรอ
เนี่ยมานี้เลย
มา โอ้โหร้านนี้ดีนะฮะมีอุปกรณ์
นี่ ฮะ
network TP-Link ขายด้วย
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวนี้เนี่ยวงการ Smart TV เขาก็ต้องพ่วงกับ network ด้วยแล้วไง ทีนี้
จัดแบบตัว top มาให้เลยได้ไหมเอาแบบนี้เลยได้ไหม
คือก็อยากจะแนะนำอันนี้ให้อยู่ครับแต่มันไม่เกี่ยวกัน
อ้าวเหรอ
ครับผมกรณีของพี่หลามก็คือการที่จะทำไงก็ได้ให้ใช้สายที่อยู่ในบ้านเนี่ยเป็นเส้นทางข้อมูล
ฮะ ครับ ใช่
เชื่อมจากเราเตอร์ทีนี้เนี่ยก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับผมต
ตัวันี้
วนี้ครับชื่อว่า Powerline Adapter
มันเป็นยังไงครับ
นี่ ชื่อของอุปกรณ์ตัวนี้คือ TLWPA 422 Kit นะครับผมเป็นชุดเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากใช้ระบบ Powerline Adapter ในบ้านตัวหน้าตาของมันเนี่ยเป็นเหมือนกับปลั๊กไฟ2ข้าง
ฮะ
ซึ่งที่บริเวณท้ายของมันเนี่ยจะเป็นสายแลน
เอ๊ะทำไมตัวนึงเล็กตัวนึงใหญ่อ่ะ
เป็นตัวหนึ่งเป็นตัวส่งตัวหนึ่งเป็นตัวรับครับ
อ๋อตัวเล็กเป็นตัวส่งนะ
ใช่
แล้วตัวปลายทางนี่เป็นตัวใหญ่หน่อย
เป็นตัวขยายสัญญาณเพราะว่ามันมีความสามารถ Wi-Fi ในตัวด้วย
อ๋อพอมันวิ่งผ่านสายไฟฟ้าไปจากจุดเริ่มต้นที่เราส่งไปถึงปลายทางปุ๊บเนี่ยพอมันรับปุ๊บมันส่งเป็น wireless เลย
ใช่สมมติ <coughs> พี่หลามอยากจะใช้อินเทอร์เน็ตที่ห้องนอน
ฮะ ครับ
พี่หลามก็เอาตัวสัญญาณปลายทางเนี้ย
ไปเสียบที่ห้องนอน
ไปเสียบปลั๊กไฟที่ห้องนอนพอพี่หลามเอาเจ้านี่ครับไปเสียบที่ห้องนอนนะฮะ
ครับผม
มันจะทำการค้นหาครับว่าตัวต้นทางของมันอยู่ตรงไหน
กำลังจะถามพอดีเลยว่าอุปกรณ์แบบนี้พอไปเสียบแล้วมันต้องตั้งค่าอะไรไหมมันยุ่งยากหรือเปล่า
ไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องเลย
คือมันจะค้นหาตัวเพื่อนของมันกันเอง
โอ้มันจะหากันเองเลย
ใช่ครับผมทีนี้เนี่ยพอเสียบเสร็จแล้วเนี่ยจะมีข้างหลังจะมีรูสายแลน2รูเห็นไหม
ฮะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
จริงๆแล้วเมื่อก่อนมีรูเดียวเพราะอาจจะเอาไว้เชื่อมต่ออุปกรณ์ปลายทางเป็นเราเตอร์ปลายทางบ้างเสียบเข้า
ฮะ
Smart TV บ้างเสียบเข้าอุปกรณ์ที่อยากจะต่ออินเทอร์เน็ตบ้างแต่ต่อมาภายหลังเนี่ยเขาค้นพบกันว่า
อ่าฮะ อ่า
รูเดียวไม่พอ รุ่นใหม่ก็เลยเพิ่มสายแลนมาให้
อ๋อ
2 รูสำหรับคนที่ใช้ fiber optic นะครับผมหรือ FTTX นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะให้ต่อเจ้า TTLWPA 422 KIT เนี่ยอยู่หลังจากเราเตอร์อีกทีหนึ่งนะฮะ ไม่ควรจะไปต่อหน้ากล่อง ONU เพราะว่าการที่ให้ตัวเราเตอร์จัดการพวก Traffic Network ขั้นหนึ่งก่อนจะเป็นทางที่ดีกว่านะครับผม ส่วนความเร็ว Wireless ของตัวรับสัญญาณที่ปล่อยมาจะเป็น Wireless N นะฮะ ความเร็ว 300 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ เรียกได้ว่าก็เราสามารถใช้เจ้าตัวนี้ในการสร้างความคล่องตัวในการไปสร้างเครือข่าย wireless ที่ห้องไหนก็ได้ แค่ถอดไปเสียบอีกห้องหนึ่งก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ
มันก็กึ่งๆเป็นเราเตอร์เล็กๆอยู่ในตัวนะ
ใช่ครับผมและตัวมันเองยังปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ได้อีก
เออ
ใช่ไหมฮะทีนี้สมมติพี่หลามอาจจะไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตในห้องนอนบ่อยมากนะ
ฮะ
เช่นแบบว่าอาจจะเสียบแล้วก็ใช้ก่อนนอนใช่ไหม
อืม
บางทีจัดปาร์ตี้
ครับ
อยู่ข้างล่างแบบสวนที่บริเวณหน้าสวนอยากจะปล่อย
ฮะ
Wi-Fi ไปหน้าสวน
เฮ้ยลากสายปลั๊กสามตามาอืดแล้วเอาไปเสียบตรงสวน
ก็จริงๆแล้วทางเทคนิคก็ทำได้ แต่ว่าควรใช้สายไฟคุณภาพดีๆหน่อย
เออ
ก็คือมันสามารถกระโดดเด้งดึงไปอยู่ห้องนั้นห้องนี้ก็ได้
นั่นไง ย้ายจุดได้
ย้ายจุดได้ หรือถ้าเกิดสมมติบ้านพี่หลามไอ้ 7ชั้นเนี่ยเกิดมันแบบมันอยากจะใช้เน็ตมันทุกชั้นเลยพี่หลามก็ซื้อตัวรับสัญญาณเนี่ยปลายทางเนี่ยสัก7ตัว
โอ้ย ฮะ เออ ฮะ เสียบเลย
เสียบทุกอันเลย
เรียงขึ้นไปเลย
เลี้ยงขึ้นไปเลย
เออแล้วมันไม่ตีกันเหรอไอ้7ตัวเนี้ย
นี่และทีนี้ 7ตัวนี้ไม่ตีกันเพราะอะไรรู้ไหมครับตัวนี้มี
ฮะ
Wi-Fi clone ครับ คือเราเตอร์เนี่ยแชร์อินเทอร์เน็ต
อ๋อ
wireless เป็นอะไร
ฮะ
กด cloning ได้
ฮะ
มันจะเป็น password เดียวกัน SSID เดียวกัน
อ๋อมันจำลองวงแลนวงเดียวกันเนี่ยขยายต่อไปเรื่อยๆๆ
ใช่ มี 7 ตัว 7 วงแลนก็โคลนมัน 7 อันเลยทีนี้พี่หลามเดินไปห้องไหนก็ใช้ password เดียวกัน
ๆสุดยอดมากๆชอบมากๆเลยตัวนี้โอ้โห
แน่เป็นไงล่ะ ฮะ
Smart TV ผมเนี่ยจะต่อเน็ตดูแอปดูซีรีส์ได้สมใจนึก
ไอ้ยา โอ้โห
ไปละ
อ้าวเฮ้ย โดนอย่างนี้อีกแล้วครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชมครับสินค้าของ TP-Link นะฮะรับประกันตลอดอายุการใช้งานจริงๆพร้อมกับศูนย์บริการทั่วประเทศ32 แห่งนะครับแล้วก็หมายเลข call center นะฮะ 02-419-055 โทรไปไม่ติดไม่เป็นไรโพสต์ไปที่ Facebook ครับผม facebook.com/tplink.thailand นะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปตามเงินของพี่หลามก่อนนะเพราะว่าผมโดนเขาเบี้ยวค่าอุปกรณ์เน็ตเวิร์กประมาณ 245,274 ล้านครั้งแล้วครับ